สวัสดีครั้งครับสำหรับแฟนๆที่รับฟังศรีธนญชัยรายการสองยามศรีธนญชัยเลขเข้ามาเลยครับจะนั่งตรงไหนตามสบายใจ <laughs> สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานี่ว่ากันแบบงานวัดเลย สำหรับวันนี้ ก็เป็นตอนที่ให้ชื่อว่า ท้าแข่งหัวล้านชนกัน <laughs> สมัยโบราณเขาก็มีเรื่องอะไรขำๆขันๆกันนะฮะเอาหัวล้านมาชนกันคนหัวล้าน มีเรื่องที่เกี่ยวกับคนหัวล้านนี่เขาบอกว่าคนหัวล้านตามตำราแล้ว มีอะไรล่ะ อันแรกก็ทุ่งหมาหลง ดงช้างข้ามง่ามเทโพชะโดตีแปลงแรงกระพือปีกฉีกฝานควาดแล้วก็ราชครึงเคราครับหัวล้านมีอยู่7ชนิดนะฮะลองไปค้นฟ้ากันดูว่ามันอะไรกันบ้างครับที่ผมรู้ก็มีอย่างเงี้ยครับ7ชนิด <laughs> สมัยเป็นนักเรียนนี่รู้สึกว่าอยู่ประถมที่ตอนอยู่ชั้นประถมนี่มีเล่นหัวล้านชนกันเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้เล่นกันหรอกเดี๋ยวนี้ เริ่มจะล้านแล้วเหมือนกันแต่ล้านน้อยหน่อยเอามาฟังศรีธนญชัยกันดีกว่าครับ ครั้นกาลเวลาล่วงมาไม่นานนักก็มีเจ้ากรุงธานีบุรีหนึ่งได้ยินข่าวเล่าลือว่ากรุงศรีอยุธยามีคนกล้าสามารถฉลาดเลิศล้ำนักก็คิดใครจะลองดีคนกรุงศรีอยุธยาจึงมีพระบัญชาตรัสเรียกเหล่าเสนามาประชุมกันแล้วก็ตรัสสั่งเสนีสี่นายที่เกร่งกล้าให้รีบจัดหาคนหัวล้านที่แข็งแกร่งแรงดีมีกำลังวังชา หัวแรงแข็งเป็นดินเผาเลยล่ะที่เคยต่อสู้แข่งขันประชันมาในความทนทานความสามารถใช้หัวชนคนตายไปกับตา ให้ได้เฉพาะคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วพากันลงนาวามุ่งหน้าสู่กรุงศรีอยุธยาท้าเจ้าพาราหาคนหัวล้านมาพนันชนถ้าใครแพ้ปรับเดิมพันถึง 3,000 ชั่งเป็นอย่างน้อย ข้าจะคอยดูที่ว่าคนดีศรีอยุธยามันจะดีกว่าคนของเราหรือไฉน ฝ่ายเสนาทั้งสี่รับบัญชาท้าวเจ้าพาราแล้วก็รีบรุดประกาศจัดหาคนหัวล้านที่เข้มแข็งเป็นยอดเยี่ยมได้แล้วจัดสรรทรัพย์สินลงเรือสำเภา ถึง100 ลำตามกันเป็นขบวนใหญ่ทีเดียวแล้วครับโดยหมายใจว่าถ้าได้ทีก็จะตียึดเอากรุงศรีอยุธยาไว้เป็นเมืองขึ้นแม่คิดไกลไปขนาดนั้นเลยจะเล่นเอากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้นซะด้วย เอาก็ว่ากันไป โดยจัดพนันชนหัวล้านมาบังหน้าแน่ มีแผนดีซะด้วยครั้นเรียบร้อยแล้วก็พอดีลมดี ก็คลี่ใบเสือสำเภาใส่รอกถอยสมอลอยเรือออกจากท่าโห่ร้องเอาเลิกเอายามสามราเป็นโกลาหลทีเดียวจุดประทัดกันโครมครามทีเดียวด้วยมั้ง ลมตีติดใบแล่นลิ้วไปไม่ถึง2 เดือนก็มาถึงพระนครศรีอยุธยาในเรือใหญ่จึงให้ทอดสมอจอดเรือเป็นขบวนไว้ที่ปากน้ำแล้วแต่งราชทูตไปกราบทูลท้าพนันชนคนหัวล้านกับเจ้าผู้ครองนครศรีอยุธยาแต่งเดิมพันกันให้สิ้นทรัพย์ในท้องพระคลังหลวงกันทีเดียวแหละ ครั้นรุ่งเช้าจอมกษัตริย์เสด็จออกว่าราชการยังท้องพระโรงตามปกติราวอำมาตย์เสนาเฝ้าแหนแน่นขนาดตามตำแหน่งไม่ได้ขาดรวมทั้งขุนพระศรีธนญชัยคนไวว่องคล่องปัญญาด้วย ฝ่ายราชทูตได้โอกาสจึงเข้าเฝ้าเจ้าผ่านนครก้มกราบถวายบังคมและทูลความตามยุคนว่า เจ้ากรุงลานนารับสั่งให้ข้าพระพุทธเจ้ามาเฝ้าถวายพระพรเจริญทางราชไมตรี พร้อมกันนั้นก็มีพระบัญชาให้ข้าพระพุทธเจ้ามาท้าพนันชนหัวล้านถ้าใครทนทานกล้าดีได้มีชัยผู้ที่พ่ายแพ้ต้องถูกปรับทรัพย์สินสิ้นทั้งท้องพระคลังฝ่ายของข้าขนสมบัติของมีค่ามาถึง100 ลำสำเภาใหญ่ขอจงได้ทรงทราบใต้บาทบงสพระทรงทัน ฝ่ายท้าวเจษฎาได้ทรงฟังราชทูตมาทูลความใครจะหยามคนดีศรีอยุธยาว่าสิ้นที่จะหาคนหัวล้านที่ทานทนมาชนสู้ก็ทรงแค้นพระทัยใครจะตอบรับ แต่แล้วก็กลับขัดสนจนพระทัยด้วยไม่รู้จะไปเสาะหาคนหัวล้านแข็งแรงได้ที่ไหน อีกทั้งคนหัวล้านที่เขาสรรหามาก็เก่งกล้าเคยชนคนถึงตายมาหลายศพหัวล้านเมืองเรามีหรือจะแข่งกับเขาได้ ครั้นคิดแล้วจึงตรัสแก่ราชทูตว่าขอเวลาปรึกษาเสนาอำมาตย์สัก3 วันหลังจากนั้นให้ราชทูตเข้ามาฟังคำตอบ ราชทูตก็กราบถวายบังคมรับพระบัญชาแล้วถอยออกไปนอกท้องพระโรง ครั้นราชทูตคลานลากลับไปแล้วท้าวเจษฎาจึงตรัสปรึกษาหารือกับบรรดาข้าเฝ้าท้าวพระยา พระหลวงขุนหมื่นพันทนายทั้งหลายจะคิดการผ่อนผันประการใดดีใครมีคนหัวล้านที่แข็งแกร่งทนทานพอจะสู้กับเขาได้บ้าง จงเสนอความคิดมา เพราะอีก3 วันเขาก็จะมาฟังคำตอบตกลงจากเราแล้ว ฝ่ายลาวเท้าเสนาพระยาทั้งหลายได้ฟังต่างก็พากันกลิ่งเกรงด้วยเคยได้ยินข่าวเล่าลือว่าหัวล้านลานนานั้นมันแข็งแรงนักทนทานปานศิลาหลัก แล้วหัวล้านไทยหรือจักไปขันพนันชนกับมันได้ ถ้าแม้นคิดสู้ไปคงมันไลชีวาวาดจึงพากันทูลว่าอันคนหัวล้านของเขาที่คัดมาล้วนแต่คนดีมีกำลังดังช้างสารหัวแข็งดังศิลาก็ไม่ปานเขาจึงหาญกล้าท้าราวีเรา อันเรานี้เห็นจะไม่มีทางสู้พระเจ้าข้า ฝ่ายศรีธนญชัยได้ฟังก็นั่งหัวร่อร่าแล้วก็พูดต่อไปว่าท่านท้าวพญาทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่กินเบี้ยวัดเงินปีมีประโยชน์โปรดแต่จะหาความสบายใส่ตนคนอะไรต่างชาติมุ่งร้ายหมายมาลบหลู่พระเกียรติเจ้านายเรากลับไม่คิดที่จะสู้เลยอย่างนั้นเหรอ ครั้นแล้วพระศรีธนญชัยก็หันมาก้มกราบบังคมทูลว่า ขอเดชะพระอาญาไม่พ้นเกล้า ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าอันพระองค์ทรงศักดิ์ดังราชสีห์จะหลบลี้หน้าสู้เขาเจ้าท้าวลานนาท้าพนันคนทั้งนั้นได้รู้ความจะหมิ่นหยามพระเกียรติทำให้พระองค์ต้องอดสูมิอาจจะดูหน้าพาราทั้งหลายได้ถ้าแม้นว่าพระองค์จะทรงพระอนุญาตแล้วข้าพระบาทขอน้อมรับคำอาสาหัวล้านมาชนสู้กับเขาเองพระเจ้าข้า จะพยายามแก้ไขด้วยปัญญามิให้พระองค์ต้องเสื่อมพระเดชาขอใต้ฝ่าพระบาทอย่าได้ครามขามพระทัยเลยพระเจ้าข้า ฝ่ายจอมกษัตริย์ได้ทรงฟังศรีธนญชัยทูลอาสาทั้งพูดจาแคล่วคล่องต้องพระทัยก็ให้โสมนัสเด่นยิ่งนักตรัสตอบว่า ข้าขอบใจเองนักไอ้พระศรีเจ้าเป็นคนดีมีปัญญาว่องไวเจรจาถูกต้องใจข้านัก เองจะต้องการสิ่งใดข้าอนุญาตประสาทให้ทุกสิ่งที่จำนงหมายขอแค่ให้คิดการล้างไอ้คนที่คิดหมิ่นเดชาของข้าเท่านั้น เจ้าจะคิดกลอุบายประการใดข้าไม่ว่า ฝ่ายพระศรีธนญชัยยินดีจะมีไหนก้มกราบรับพระกรุณาแล้วทูลลาออกไปรีบจัดเตรียมการมิทันช้า ครั้นแล้วพระศรีธนญชัยก็ออกมาสั่งตำรวจวังและตำรวจนครบาลให้ดำเนินการเสาะหาคนหัวล้านในราชธานีที่เป็นชายเท่าไรเกณฑ์เอาตัวมาให้สิ้นทุกถิ่นฐานไม่เลือกตำแหน่งชั้นวรรณะใครหัวล้านแล้วอย่าได้ละเกณฑ์มาให้สิ้นใครขัดขืนหรือขัดพระบรมราชโองการโทษถึงประหารทั้งครัวเรือน บรรดาหัวหน้านายตำรวจรับคำพระศรีธนญชัยแล้วก็รีบไปจัดการตามสั่งโดยด่วนกระจายกำลังกันออกเสาะหาตัวคนหัวล้านทั่วทั้งราชธานีมีประมาณ100 กว่าคน บางอ่อนแอแก่เฒ่าฟันฟางหักบางก็ยังล่ำสันแข็งแกร่งอยู่ในวัยฉกรรจ์เอามาชุมนุมกันณสนามภายในพระมหาราชวัง ฝ่ายครั้นพระศรีธนญชัยแสนกลคนฉลาด ออกตรวจผลหัวล้านอย่างถี่ถ้วนแล้วก็คัดเลือกไว้เพียงหนึ่งคนที่มีรูปร่างล่ำสันสูงใหญ่แข็งแรงมีพลังดังควายป่า หัวล้านเลียนเตียนลงเป็นมันระยับเชียวหน้าตาทะมึงถึงดุร้ายแผ่นอกใหญ่อุดมไปด้วยขนดำมะเมี่ยมท่าทางดุดันขันแข็งยิ่งกว่านักแข่งมวยปล้ำชาวอินเดียซะอีก ส่วนที่เหลือนอกนั้นสั่งให้เจ้าหน้าที่ร่วมขบวนแห่ครั้นแล้วพระศรีธนญชัยใจหาญ เมื่อได้คนหัวล้านมาแล้วจึงเรียกหัวล้านตัวดีมาสั่งการตามอุบายอันแยบยลว่า เรามิต้องให้ใครไปชนกับมันให้เจ็บกายแต่จะใช้เล่ห์กลลวงให้มันตกใจจนขวัญหนีดีฝ่อตะเลิดหนีไปไม่เหลียวหลัง เมื่อกระซิบสั่งเล่ห์กลให้หัวล้านอกขนทราบโดยชัดแจ้งตลอดแล้วพระศรีจึงสั่งเหล่าเสนาให้หาเชือกมาควั่นเป็นเกลียวใหญ่แล้วใช้ขี้รักอย่างเอกเหมือนเหล็กทวนทาทับให้ทั่วเส้นเชือกรวม4เส้นและดูไกลๆแล้วเหมือนเหล็กเหนียวไม่สงสัยครั้นแล้วให้เอาเหล็กกำมะลอนั้นมาผูกล่ามสองแขนสองขาหัวล้านอกขนร่างใหญ่ราวควายป่านั้นกระซิบอุบายให้ตำรวจ20นายถือสายเชือกเส้นละ5คน ลากจูงหัวล้านอกขนผู้ประกาศว่าจะรับท้าชนกับหัวล้านล้านนาออกตระเวนมาตามถนนหนทางทุกสายในนคร มีขบวนหัวล้านตามหลังมาเป็นขบวนยาวเหยียดประโคมด้วยแตรสัง โหมระทึกครึกโครมประกาศติดตามล้อมด้วยขบวนหัวล้านโอ้ยมากมายน่าสนุกสนานน่าตื่นเต้นเป็นที่ชื่นชอบอกชอบใจของชาวบ้านล้านตลาดติดตามมาดูกันทั่วไปหมดแล้วครับ ส่วนหัวล้านอกขนแสนกลของศรีธนญชัยได้รับการฝึกปรือเล่กระเท่มาเรียบร้อยแล้วครั้นขบวนแห่เริ่มเคลื่อนขบวนแตรสังประโคมก้องเจ้าหัวล้านเจ้าปัญญาก็แสดงออกฤทธิ์อาละวาดแผดเสียงร้องก้องกำมนาดดังเสียงของคชสารที่กำลังตกมัน กระทำอาละวาดกระชากเชือกเหล็กพรวนที่ล่ามไว้อยู่ฮึดฮัดจนตำรวจทั้ง20เรรวนเสียขบวนไปหมด เหล่าประชาชนทั่วไปต่างออกมาดูขบวนแห่หัวล้านกันแน่นถนัดยิ่งขึ้นเรื่อยๆบางแห่งยัดเยียดเบียดกันจนหกล้มลุกคลุกคลานเจ้าหัวล้านอกขนก็ทำท่าจะรี่เข้าชนทั้งควายป่าจะลองเขาแหลมคมของมันฉะนั้นแหละผู้คนแตกหนีกันเกลียวกราวตำรวจพาหัวล้านมาถึงลานกว้างชายน้ำตรงกับที่พวกหัวล้านล้านนาจอดทอดสมอ ลอยลำสำเภาน้อยใหญ่อยู่เราประชาชนก็พากันตามแล้วก็ร้องตะเร็วๆเว้ยพวกเรามาดูไอ้หัวล้านล้านนาแล้วก็หัวล้านไทยตกมันอารวาสจะลงอาบน้ำทางคชสารตัวดีตกน้ำมันแล้วเว้ยพวกล้านนาต่างพากันมาชะเง้อชะแงะและดูที่กาบเรือแน่นถนัดราชทูตจัดเสนาจำนวนหนึ่งลงเรือเล็กมาสังเกตการใกล้ชิดฝ่ายหัวล้านเจ้าความคิดสังเกตเห็นก็แผลงฤทธิ์เดชตามอุบายของศรีธนญชัยแผดเสียงร้องเกรี้ยวกราดแล้วอารวาสออกแล้วสะบัดทั้งแขนทั้งขาจนเชือกขาดโอ้แล้วก็วิ่งเล่เข้าใส่คนของราชทูตล้านนาทำท่าเหมือนคชสารเมามันพุ่งเข้าหาฉะนั้นแหละ ชนดะไม่เลือกหน้าเหล่าคนของทูตล้านนาตกใจวิ่งหนีเตลิดจนตกน้ำตกท่าปวงประชาก็วิ่งหนีแตกเตลิดไปคนละทิศคนละทางส่วนหัวล้านอีกนับร้อยพลอยอาละวาดหันรีหันขวางจะเข้าชนกันเป็นพันละวันและนายพลตำรวจที่วิ่งไล่ใช้กระบองต้อนเป็นสามารถหลายคนถูกชนกระเด็นตกน้ำเจ้าหัวล้านอกขนตัวได้วิ่งร่าเข้าไปยืนริมน้ำตะโกนท้าหัวล้านล้านนาชนกันไวๆด้วยใครจะหักคอกินเสียให้สิ้นกว่าพวกตำรวจจะระดมกันเข้าล้อมจับมัดไว้ได้ก็หลายชั่วโมงทีเดียว ทางฝ่ายราชทูตและก็เหล่าชาวล้านนาทั้งหัวล้านตัวดีที่มาท้าพนัน เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นโอ้ก็คิดละย่อท้อใจราชทูตผู้หัวหน้าเรียกหัวล้านมาปรึกษาว่าจะกล้าสู้เขาไหมเจ้าหัวล้านล้านนาใจเสียครับพอเห็นความบ้าคลั่งก็หัวล้านอกขนคนไทยมาแล้วจึงได้แต่สั่นหน้าว่าไม่ไหว มันคิดจะหักคอกินเป็นอาหารใครเราจะสมสารเข้าไปสู้ก็มันได้เมื่อเห็นพ้องต้องกันดังนั้นแล้วราชทูตจึงสั่งให้ทุกคนเตรียมตัวอยู่แต่ในเรือห้ามขึ้นฝั่งพระนครเป็นอันขาด จนกระทั่งตกดึกสงัดปลอดคนราชทูตล้านนาก็ให้สัญญาณถอยสมอลอบเอาเรือแล่นหนีออกไปก่อนจะถึงวันนัดไปฟังคำของพระเจ้าเจษฎา ว่าจะรับคำท้าพนันคนหัวล้าน ครั้นพอรุ่งแจ้งแสงสุริยฉายศรีธนญชัยเร่งให้บ่าวไพร่ไปดูที่พวกล้านนามาทอดสมอลอยลำสำเภานับร้อยว่ายังอยู่ดีหรือไฉน บ่าวไพร่ก็รีบรุดมาดูแล้วกลับไปแจ้งกับพระศรีว่าไอ้พวกอันธพาลหลบลี้หนีหายไปสิ้นแล้วไม่เหลือสำเภาแม้แต่สักลำเดียว พระศรีธนญชัยยินดีเป็นที่สุดเมื่อรู้ว่าราชทูตล้านนาหนีหน้าไม่กล้าสู้จึงรีบแต่งกายและเข้าเฝ้าพระเจษฎากราบทูลความให้ทรงทราบว่าบัดนี้ราชทูตและหัวล้านล้านนาถูกกลลวงหวาดเกรงหัวล้านศรีอยุธยาพากันหลบหน้าถอยสำเภาหลบหนีไปแล้วท้าวเจษฎาทรงทราบก็โสมนัสยินดีไม่มีเหมือนตรัสชมเชยปัญญาศรีธนญชัยและให้เบิกพระราชทรัพย์เป็นรางวัลแก่พระศรีธนญชัยและหัวล้านทั้งหลายโดยทั่วหน้า และนับตั้งแต่นั้นมาก็มิมีผู้ใดกล้ามาท้าลองดีกับคนดีศรีอยุธยาอีกต่อไป ก็จบลงอีกตอนแล้วนะครับเป็นที่น่าตื่นเต้นสนุกสนาน ใจก็นึกอยากจะดูหัวล้านชนกันจริงๆท่านหน่อยที่ไหนได้มาเจอหัวล้านจอมปลอมของพระศรีธนญชัยแสนกลคนเจ้าเล่ห์เพทุบายโอ้ร้ายกาจจริงๆ จบไปอีกตอนนึงโชคดีสวัสดีมีความสุขทุกท่านเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ